คือเราทุกคนเนี่ยอยากเกิดมามีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่ลำบาก มีฐานะที่ดี อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากไปไหนก็ได้ไป แต่หลายคนกลับยังทำตัวตรงกันข้ามกับสิ่งที่อยากเป็น อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่กลับทำนิสัยที่ถ่วงความเจริญซะอย่างนั้น แล้วแบบนี้เมื่อไหร่จะมีชีวิตได้อย่างที่ต้องการล่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่านิสัยที่ว่าเนี่ยที่มันถ่วงความเจริญมีอะไรบ้าง ใครรู้ตัวว่าทำอยู่ก็ให้รีบปรับปรุงตัวนะคะ ถ้ายังอยากเจริญก้าวหน้า ข้อที่1ก็คือการขาดความอดทน คนเหล่านี้มักจะมีความคิดที่ว่าอยากจะรวยเร็วๆ อยากจะรวยเร็วๆ แต่ไม่ได้ต้องการที่จะรวยนานๆ พวกเขาไม่ได้มีความอดทน และไม่ได้รู้จักที่จะอดออม จึงทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถที่จะสัมผัสได้ถึงคำว่ารวยได้สักที แม้แต่หนังสือที่อ่านเพื่อที่จะเพิ่มพูนความรู้หรือว่าเรื่องการลงทุน ก็ไม่เคยที่จะขวนขวายหามาอ่านเลยสักนิดนะคะ หรือแม้แต่การทำงานหนักเพื่อสั่งสมประสบการณ์และทักษะใหม่ๆ เขาก็ไม่เคยที่จะสนใจ ข้อที่2ก็คือใช้เวลาไปกับเรื่องไร้สาระค่ะ คนเหล่านี้นะคะ มักจะใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่ได้เกิดประโยชน์กับชีวิตเลยค่ะ อย่างเช่นการนั่งไถเฟซไปเรื่อยๆ อ่านข่าวดราม่าของดารา หรือว่าคอยสอดส่องเรื่องของชาวบ้าน รู้หมดแหละว่าใครเป็นยังไง มีปัญหาอะไร แต่กลับไม่เคยรู้เรื่องของตัวเองเลย เรียกได้ว่าทุ่มเทเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของตัวเอง แทนที่จะเอาเวลามาแก้ปัญหาของตัวเอง และทำมาหากินนะคะ แต่กลับเอาเวลาไปเสียกับเรื่องที่ไร้สาระ ข้อที่3 มักจะชอบเสี่ยงโชคและก็รอบุญวาสนาค่ะ อยากรวยทางลัดบ้างแหละ บางทีก็ต้องอาศัยการเสี่ยงโชค ซื้อลอตเตอรี่ เพื่อที่จะหวังรางวัลใหญ่สักครั้งหนึ่ง จะได้มีเงินใช้เนาะไม่ต้องทำงานให้เหนื่อย แล้วก็หวังพึ่งแต่ดวงค่ะ หวังพึ่งแต่ดวงนะ ก็คงไม่แปลกใจหรอกที่ยังลำบากอยู่เหมือนเดิม แทนที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น กลับรอแต่บุญวาสนาดวงต่างๆค่ะ ข้อที่4 คนเหล่านี้นะคะจะไม่มีเป้าหมายในชีวิตเลย เขาจะใช้ชีวิตหมดไปวันๆค่ะ ใช้ชีวิตไปวันๆเลย โดยที่ไม่ได้มีการวางแผนชีวิตอะไรเลย ไม่รู้ว่าชีวิตต้องการอะไร ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้ไปถึงเป้าหมาย เขาจึงไม่ได้มีการพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะเพิ่มความก้าวหน้าในชีวิต และสุดท้ายค่ะ ชีวิตก็ยังอยู่กับที่ ชีวิตก็ยังอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนสักที ข้อ 5 หน้าใหญ่ใจโตแล้วก็ติดหรูนะคะ คนพวกนี้จะกลัวคนอื่นมองว่าไม่มี แล้วก็เลยต้องทำตัวว่าเฮ้ยฉันเนี่ยมีนะ แล้วก็เป็นเหมือนอย่างที่เขาบอกเลยค่ะว่าคนจนทำตัวรวยจะไม่มีวันรวย แต่คนรวยทำตัวจนก็จะไม่มีวันจน เพราะคนที่เขารวยจริงๆนะคะ เขาจะไม่มานั่งอวดหรอกค่ะ เขาจะไม่มานั่งอวดคนอื่นว่าเขานั้นมี มีแต่คนที่ไม่มีนั่นแหละค่ะ ที่อยากจะบอกคนอื่นว่าเขามี และสุดท้ายก็เลยไม่มี ข้อที่ 6 คนเหล่านี้นะคะ เขาจะอิจฉาคนรวยค่ะ เขาจะชอบมีความคิดที่อคติกับคนรวย เพราะว่าคนรวยนั้นเหนือกว่า มักจะหาเหตุผลมาอ้างเพื่อให้ตัวเองนั้นรู้สึกดีขึ้น บางทีก็จะไปคอยนินทาเขา ก็พูดไปประมาณว่ารวยไปก็ไม่เห็นจะมีความสุขเลย อยู่แบบพอเพียงใช้ชีวิตธรรมดามีความสุขกว่าเยอะเลย แต่ตัวเองค่ะ กลับชอบที่จะคบคนที่ด้อยกว่า หรือว่ามีฐานะที่ต่ำกว่า เพื่อที่จะได้รู้สึกว่าตัวเองนั้นอยู่เหนือกว่าคนอื่น แต่กลับกันนะคะ คนที่มีความคิดที่อยากจะพัฒนาตัวเองเนี่ย เขาจะเอาตัวไปอยู่กับกลุ่มคนที่รวยกว่า และก็เก่งกว่า เพื่อที่เขาจะได้เรียนรู้แนวคิด และก็รวมถึงวิธีการที่เขาจะได้เป็นแบบนั้นด้วย ข้อที่ 7 เลิกคล้อยตามคำพูดของคนอื่น การที่เรารับฟังความคิดของคนอื่นนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่จะต้องฟังแล้วเราก็ต้องนำมาพิจารณา เราฟังแล้วเราพิจารณาค่ะ ให้มันถี่ถ้วนซะก่อน ก่อนที่เราจะตัดสินใจเชื่อ แล้วก็ทำตามคำพูดนั้นนะคะ เราต้องมีสติไตร่ตรอง บางอย่างถ้าเราตัดสินใจเชื่อคนอื่นโดยที่ไม่คิด บางทีเนี่ยอาจทำให้เรามีปัญหาขึ้นก็ได้นะคะ ในภายหลังเนี่ย มันอาจทำให้เราต้องมาตามแก้ปัญหาในภายหลังได้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยนะคะว่า คนนั้นเขาหวังดีกับเราจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเขาประสงค์ร้ายอะไรกันแน่ ในบางเรื่องเราฟังได้ แต่ก็ต้องฟังหูไว้หูด้วยนะคะ ข้อที่ 8 ก็คือการเลิกขี้เกียจค่ะ ในปัจจุบันนี้เนี่ยเราอยู่ในยุคที่ทุกอย่างมันอำนวยความสะดวกมากทุกอย่างเลยค่ะ จนเราแทบจะติดสบายกันเกินไป เรื่องแบบนี้ก็มักจะเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ อย่างพฤติกรรมที่เราทำกันในชีวิตประจำวันเนี่ย อย่างเช่นการกินอาหารสำเร็จรูป การกินอาหารแช่แข็ง เพราะว่ามันสะดวกและก็รวดเร็วไม่เสียเวลา สามารถพกพาได้สะดวก แต่ความสบายเหล่านี้ล่ะค่ะ และก็อีกเหตุผล108ประการเลยค่ะ ที่ทำให้เราไม่ออกกำลังกาย หากว่ามีใครที่มีนิสัยแบบนี้ก็ควรที่เลิกทำซะนะคะ เพราะว่ามันจะส่งผลต่อสุขภาพของเราไม่ช้าก็เร็ว ข้อที่ 9 เลิกกลัวแล้วก็ลงมือทำ เลิกกลัวแล้วก็ลงมือทำไปเลยนะคะ อย่างเช่น อยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ก็ยังไม่กล้า ถ้าเราคิดว่าเราเตรียมตัวมาพร้อมแล้วค่ะ คิดดีแล้ว คิดถี่ถ้วนแล้ว ก็จงลงมือทำเลยนะคะ ไม่ต้องลังเลเลยค่ะ ตั้งเป้าหมายแล้วก็ต้องทำเลย ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคไปบ้าง หรือว่าอาจจะล้มเหลวไม่เป็นท่า แต่อย่างน้อยเราก็ได้ลงมือทำ ดีกว่ายังไม่ได้ทำแล้วมานั่งคิดว่าเฮ้ยจะทำแบบนี้ดีไหม ทำไปเลยค่ะ ดีไม่ดีก็เดี๋ยวรู้กัน ถ้าไม่ดีก็เราจะได้หาทางออกได้ใหม่นะคะ ข้อที่ 10 ก็คือเลิกเป็นคนไม่วางแผนการใช้เงินนะคะ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะ ถ้าเราเป็นคนที่ไม่วางแผนการใช้เงิน ในอนาคตหรือว่าในบั้นปลายชีวิตของเราจะพังมาก ถ้าหากว่าเจอปัญหาที่จะต้องเสียเงินเยอะๆเนี่ย อย่างเช่นเจ็บป่วย เกิดอุบัติเหตุ หรือเจอวิกฤต ปัญหาการเงินจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราสามารถวางแผนได้ตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ เราสามารถกำหนดได้เลยว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะออมเงินเท่าไหร่ เพื่อที่จะเป็นรางวัลในบั้นปลายชีวิตให้แก่เราเอง หลายคนก็ท้อไปก่อน ก็อาจจะล้มเลิกที่จะวางแผนไปกลางคันได้ เพราะมันก็มีสิ่งรบกวนหลายอย่างนะคะที่จะทำให้เราได้ใช้เงิน มันทำให้การเงินของเราเนี่ยขาดดุลจนเป็นนิสัยไปแล้วก็ได้ มันทำให้ไม่มีเงินออม ฉะนั้นนะคะ ในแต่ละปีนอกจากจะมีแผนการใช้เงินแล้ว คุณก็ต้องกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนด้วย ต่อมาข้อที่ 11 ก็คือเลิกผัดวันประกันพรุ่งนะคะ การผัดวันประกันพรุ่งเป็นนิสัยที่ควรเลิกทำไปได้เลย มันเป็นนิสัยอย่างหนึ่งค่ะ ที่ไม่ทำให้ชีวิตก้าวหน้าไปไหน เชื่อได้เลยนะคะว่าหลายคนเนี่ยก็ต้องเป็นตั้งแต่ตื่นนอนเลยค่ะ นาฬิกาปลุกดังแล้วก็กดเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนไปเรื่อยเลยค่ะ จนไปทำงานสายได้ หรือบางคนก็อาจจะชอบพูดว่าเอาไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ เพราะมันจะทำให้เราดูเป็นคนที่ไม่ได้มีความรับผิดชอบนะคะ และก็เป็นปัญหาในชีวิตของเราด้วย ต่อไปนี้เราจะต้องเตือนตัวเองเสมอว่าไม่ ฉันจะต้องทำมันเดี๋ยวนี้เลย ฉันจะต้องทำมันตอนนี้เลย ถ้าเลิกนิสัยแบบนี้ได้ชีวิตก้าวหน้าได้อย่างแน่นอนค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 12 ก็คือการเลิกใช้จ่ายเกินตัว บางทีการใช้จ่ายเกินตัวเนี่ย มันก็สามารถทำให้ชีวิตของเราพังได้เหมือนกันนะคะ การใช้จ่ายเกินตัวซื้อแต่ของที่มันไม่ได้จำเป็นกับตัวเรา โดยที่เราไม่ได้ยับยั้งชั่งใจอะไรเลย มันก็ทำให้เรานั้นเกิดหนี้สินท่วมตัวได้ เอาตัวไม่รอด ปัญหาทางการเงินชักหน้าไม่ถึงหลัง แต่ละเดือนก็หมดไปกับอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แต่ละคนก็มักจะมีสิ่งที่อยากได้ไม่แพ้กันเนาะ แต่อยากจะขอให้ลองประเมินตัวเองดูก่อนว่า ความสามารถทางการเงินของเราเนี่ยมันไปได้แค่ไหน เอาที่เราสามารถรับผิดชอบในค่าใช้จ่ายนั้นได้ และก็จ่ายไหว มิฉะนั้นนะคะ เกิดปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายไม่พออย่างแน่นอน บางทีอาจจะต้องเป็นปัญหา ถึงหยิบยืมคนอื่น ยืมเงินคนอื่น เดือดร้อนอีก เพราะฉะนั้นค่ะ เลิกทำนิสัยแบบนี้ซะนะคะ ถ้าเราอยากจะได้สิ่งนั้นจริงๆ แต่เงินไม่พอก็ลองคิดในแง่ดีว่า เก็บเงินรออีกสักหน่อยนึง ถึงจะนานหน่อย แต่ก็มีทั้งเงินเก็บแล้วก็มีเงินใช้ และก็ได้สิ่งที่เราต้องการด้วย หาโอกาสที่เหมาะสมในการซื้อ แต่ถ้าพลาดไปก็คิดซะว่าของสิ่งนั้นมันอาจจะไม่ได้ทำมาเพื่อเราก็ได้นะคะ เลิกนิสัยนี้ไปได้ทั้ง 12 ข้อ ชีวิตของคุณดีขึ้นอย่างแน่นอน